ลอนลอยแล้วแลกสลายโลกอยู่สกูสักนาม เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน10 นิ้ว พนม เลี้ยวก้มลงกราบ เป็นเหมือนเรากระดาษเดินชุบชุบได้ถึงสิ่งเมื่อกระวิ่งอะไรกันเราเลยตบมือพัน
ไหนใครเคยเห็นพ่อลูกติ๊กต็อกเกอร์คู่นี้บ้างคะ ที่คนลูกน้องอินโทรมักจะแปลงเพลง เอ้ย มักจะร้องเพลง ส่วนคุณพ่อก็จะนั่งดีดกีตาร์อยู่ข้างหลัง ผู้ติดตามหลักแสน คนกดถูกใจหลักล้าน แอดฟังแล้วต้องฟังอีก ฟังอีกทีว่าใช่เนื้อร้องเพลงเดียวกันหรือเปล่า สรุปได้เลยว่าคนละเพลงเดียวกันแน่นอน จะเป็นเพลงอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
คนอย่างฉันก็ตายอยู่นี้ มีเจ้าเวใช่ไหมหัวตา ร้อนร้อนแล้วแลกสลายโลกอยู่สกูสักนาม อันความกลมเกลียวนั่นเป็นใจเดียวภาษาสี
และไม่ได้มีเพียงคลิปเดียวนะคะ บอกเลยว่าน้องร้องเพราะแถมแปลงเพลงได้เก่งกันสุดๆไปเลย ทำเอาฟังไปขำไป พอเห็นคอมเมนต์แซวแล้วยิ่งขำ ไม่ว่าจะเป็นท่อนแรกมายังเหนือ ท่อนที่เหลือมาทำไม สุดแต่ใจจะสามัคคีชุมนุม ไปโผล่งานกีฬาสีได้ยังไง ร้องหลบลิขสิทธิ์แบบดิจิตอล คนฟังไม่ท้อ คนร้องไม่ทิ้ง คอมเมนต์ต่างแซวด้วยความเอ็นดูกันเยอะมากจริงๆ
จากรอยยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราใกล้กันจับมือเธอไว้ข้างใจฉันแค่นาที เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน10 นิ้ว พนม เลี้ยวก้มลงกราบ ขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา โอ้ย เมลอนเอ้ยเมลอนเมลอนเลย เมลอนเอ้ยเมลอนเมลอนเลย แข้งแข้งขึ้นแล้วลบพับแค่เมื่อแต่ไรกางแขนขึ้นแล้วลบชูมือขึ้นมุนไปลาตัว ลอยละลอยปล่อยให้ลอยละลอยละลอยเพื่อความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนเรากระดา เดินทุกทุกได้ทุกสิ่งเมื่อก็วิ่งอะไรกันเราเลยตบมือพัน คิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลย ที่จอดอยากมาเรียกเทวะตัวไกลไล่งะปิดประตูดังปัง
ร้องเก่งขนาดนี้เพลงต่อไปจะร้องเพลงอะไรอีกคะ แต่ไม่ว่าจะเพลงไหนก็จะคงคอนเซปต์คนละเพลงเดียวกันเหมือนเดิมแน่นอนใช่ไหมล่ะคะ